เพลงนี้จะมีความหมายอยู่ในนั้นทั้งหมดเลยว่า งามอย่างไทยดูสิเจอครูต้องยกมือไหว้ เมื่อเดินผ่านผู้ใหญ่ หนูต้องเดินก้มทันที พูดจาด้วยคำสุภาพ ไม่พูดคำหยาบจำไว้ให้ดี หางเสียงต้องมี ครับครับสวัสดี ขอโทษขอบคุณ หยุดเพื่อฟังเสียงตบมือ เพลงนี้ครูแต่งเอาไว้นะนานแล้ว เป็นเพลงที่บอก สาระในเนื้อเพลงหมดเลยที่ไม่ต้องอธิบายใจความว่าครับครับ สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ ขอโทษครับ ขอบคุณค่ะ ซึ่งครูได้ปลูกฝัง ตั้งแต่อนุบาล ทุกชั้นเลยที่ครูสอนไปนะคะ รับของจากผู้ใหญ่ต้องขอบคุณ ให้ติดเลยนะให้ติดไปตั้งแต่ตอนนี้เลย เราก็จะเป็นคนที่มีความสุภาพเรียบร้อยนี่คือความ